เขาแอบงอนคุณอยู่ เขาคือใครแล้วก็แอบงอนเรื่องอะไรขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะ มีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ Justice นะคะ พลังงานของคนราศีตุล เจ็ดดาบ พลังงานของคนธาตุลม เมถุนตุลกุม อัศวินถือดาบ พลังงานของคนธาตุลมนะคะ The Tower พลังงานของคนธาตุลม สี่ถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิก มีพลังงานของคนธาตุลมกับคนธาตุน้ำ ธาตุลมขึ้นมา4ใบเลยนะคะ เป็นคนดุนะคะ ดุเด็ดขาดชัดเจน เสียงดังฟังชัดนะคะ ยุติธรรม เป็นคนที่ไม่เอาเปรียบใครนะคะ แล้วก็น่าจะใจร้อนพอสมควร มีอะไรก็คือแสดงออกไปเลยนะคะ แต่ลึกๆในใจก็เป็นคนที่ขี้เหงา ขี้น้อยใจ ขี้นอย แอบน้อยใจคนเดียวอยู่บ่อยๆ น้อยใจแล้วไม่ค่อยบอก น้อยใจแล้วเก็บไว้ ไม่ค่อยแสดงออก หรือว่าสิ่งที่แสดงออกมาจะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่ตรงข้ามนะคะ น้อยใจก็ไม่พูดว่าน้อยใจ แต่ว่าจะแสดงออกมาเหมือนจะเป็นคนที่เก่งประชดพอสมควรนะคะ ในพลังงานของคุณหัวฟัดหัวเหวี่ยงในบางครั้งบางที แล้วก็โวยวายเสียงดังเลยนะคะ จริงๆอาจจะเพราะว่าน้อยใจเสียใจ แต่ว่าไม่ค่อยแสดงความอ่อนแอหรือว่ามุมอ่อนโยนออกมาสักเท่าไหร่ เวลาที่รู้สึกแย่ เวลาที่รู้สึกเสียใจกลับกลายเป็นแสดงท่าทางหรือว่าน้ำเสียงที่ดังกว่าเดิม ดุกว่าเดิม หงุดหงิดมากกว่าเดิมนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าคนที่แอบงอนคุณอยู่เขาคือใครนะคะ ใครที่แอบงอนคุณอยู่ในตอนนี้ขอไพ่บอกทีนะคะ 10ถ้วยนะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก 6เหรียญพลังงานของคนธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน คิงถือไม้พลังงานของคนธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู สี่ไม้พลังงานของคนธาตุไฟ แล้วก็ 9ดาบพลังงานของคนธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม มีพลังงานของคนธาตุน้ำ คนธาตุดิน คนธาตุไฟ คนธาตุลม มาครบทั้ง4ธาตุนะคะ เป็นคนรักของคุณนั่นเองนะคะ มาทั้ง4ไม้แล้วก็10ถ้วยเนาะ เป็นคนที่รักคุณ รักมากๆ เพราะว่าเขารักมากๆ เขาจึงเครียดมากๆ หรือว่ารู้สึกเจ็บมากๆ เวลาที่โดนคุณพูด หรือว่าคำพูดของคุณทำร้ายความรู้สึกของเขา บางทีคุณอาจจะไม่ได้ตั้งใจ แต่ว่าความหงุดหงิด ความโมโห ความไม่พอใจของคุณนะคะ คำพูดที่ออกมาอาจจะรุนแรง แล้วก็ทำร้ายความรู้สึกของเขา แล้วเขาเป็นคนที่อ่อนโยน เป็นคนที่จริงใจ เป็นคนที่รักคุณมากๆ เป็นคนที่เอาอกเอาใจคุณด้วยนะคะ ยอมคุณทุกสิ่งทุกอย่าง อะไรที่เกี่ยวกับคุณ เขาจะยอมให้คุณเสมอ เป็นเหมือนกับสิทธิพิเศษที่เขาให้กับคุณเลยนะคะ หากว่าเป็นคุณจะอยู่เหนือข้อแม้อยู่เหนือทุกคนอยู่แล้ว แล้วก็เวลาที่คุณดุเขา คุณไม่อ่อนโยนกับเขา เขาจะรู้สึกเสียใจ เขาจะรู้สึกเจ็บปวดมากกว่าคนอื่นทำให้นั่นเองนะคะ เพราะรักมากๆจึงเจ็บมากๆ อะไรที่เกี่ยวกับคุณ เวลาที่คุณรักเขา เขาก็จะสุขมากๆ แต่ว่าเวลาที่อะไรที่เกี่ยวกับความทุกข์ ความเศร้า ความเสียใจ คำพูดนะคะ ความรุนแรง อาจจะเป็นอารมณ์หรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับคุณที่กระทบมาถึงเขา เขาก็จะเจ็บมากกว่า พลังงานของเก้าดาบเนาะ เป็นความเครียด เป็นความกังวล เครียดเอง คิดเอง ไม่บอกใคร แอบร้องไห้เอง แอบเสียใจเองนะคะ เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับความรู้สึกที่เขาผูกมัด ผูกติด ผูกโยง ความรู้สึกของเขา หัวใจของเขาไว้กับคุณนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าแล้วเขางอนคุณในเรื่องอะไรนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาอาจจะไม่ได้เชิงว่างอน แต่ว่าเป็นความเสียใจมากกว่านะคะ เขาเสียใจ เขาน้อยใจมากกว่า เรามาดูกันว่าสิ่งที่เขาเสียใจน้อยใจหรือว่างอนคุณนั้นเป็นเรื่องอะไรนะคะ การทะเลาะนะคะ ความไม่เข้าใจปัญหาประเด็น คนรอบข้างคนรอบตัวนะคะ ปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์นั่นเองนะคะ ความไม่ไว้ใจนะคะ ความไม่เชื่อมั่น ความไม่เชื่อใจ ความหวั่นไหว อารมณ์ความรู้สึกที่อยู่ภายในใจนั่นเองนะคะ ความสำคัญนะคะที่คุณมีต่อเขา หรือว่าเขามีต่อคุณ เหมือนกับว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้สำคัญมากพอสำหรับคุณ คุณไม่ได้แคร์เขาสักเท่าไหร่ อารมณ์ของเขาในตอนนี้เป็นความหวั่นไหว เป็นความเสียใจ เป็นความไม่มั่นใจ ไม่มั่นคง ไม่รู้ว่าคุณรักเขาไหม เขาสำคัญสำหรับคุณมากน้อยขนาดไหน หรือว่าไม่สำคัญเลยนั่นเอง เขารักคุณมากๆ แล้วเขารู้สึกว่าเหมือนกับคุณไม่ได้รักเขา เหมือนกับที่เขารัก เหมือนไม่ได้ครึ่งที่เขารัก เขาก็เลยรู้สึกถึงความน้อยใจเสียใจ โดยเฉพาะความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาในตอนนี้นั่นเองนะคะ ความรัก การโอบกอดกัน ความอบอุ่น ความอ่อนโยน ทนุถนอม รักษาน้ำใจนะคะ เป็นการที่เหมือนกับคนรักที่ดูแลกันและกัน โอบกอดกันและกัน ทนุถนอมปลอบโยนอยู่ด้วยกัน ให้ความรัก ให้ความจริงใจ เทคแคร์ดูแลใส่ใจกัน ตอนนี้เหมือนกับ เขาขาดสิ่งนั้น เขาต้องการสิ่งนั้นจากคุณนะคะ เด็กถือดาบนะคะ ความนิ่ง ความเงียบนะคะ อาจจะถามอะไรแล้วไม่ได้คำตอบก็ได้ แล้วก็เป็นการสอบ เป็นการสืบ เป็นการส่อง สถานการณ์เกิดจากความไม่ไว้ใจ สถานการณ์ความไม่มั่นคงในความรู้สึกนั่นเองนะคะ หากว่าคุณอยู่ในสถานการณ์นี้ คุณเป็นคนที่ค่อนข้างดุนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีมุมที่โรแมนติกสักเท่าไหร่ จริงๆก็รักเขาคิดถึงเขา มีความรู้สึกดีๆ มีความห่วงใยให้กับเขา แต่ก็ไม่ชอบที่จะพูดออกมา คิดเองเครียดเอง แล้วก็คิดว่าเขาก็คงไม่ต้องการนะคะ แล้วก็ค่อนข้างเป็นคนที่เข้มแข็ง เป็นคนที่ไม่ค่อยง้อใครสักเท่าไหร่ เป็นคนที่ชัดเจนนะคะ แต่ว่าคนรักของคุณคือคนที่อ่อนโยน เป็นคนที่จริงใจ บางครั้งอาจจะเครียดมากเกินไปด้วยในบางครั้งบางที แต่ว่าเวลาที่คุยกับคุณนะคะ เขาจะพยายามสรรหา พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้คุณสบายใจ เป็น safe zone ของคุณ เป็น comfort zone ของคุณ พยายามที่จะพูดคุยบอกเล่าเรื่องราวของเขาให้กับคุณในทุกๆเรื่อง บางครั้งคุณก็อยากรู้ บางครั้งคุณก็ไม่อยากรู้ในสิ่งที่เขาพูดนะคะ บางครั้งก็อาจจะดูเหมือนกับรำคาญพูดอะไรเยอะแยะมากมายก็ได้เหมือนกัน เขานั่นเองนะคะ คือคนที่แอบงอนคุณอยู่ ความรู้สึกงอนนั้นไม่ได้เกิดจากความหึงหวง แต่เกิดจากความน้อยใจ ความเสียใจ เกี่ยวกับความรู้สึกที่คุณมีให้กับเขา เขารู้สึกว่าคุณรักเขาไม่มากพอ หรือว่าคุณอาจจะไม่ได้รักเขาเหมือนกับที่เขารักคุณนั่นเอง ปัญหาอุปสรรคความไม่เข้าใจ ความไม่สำคัญ ความอ่อนโยนในหัวใจ ความเซนซิทีฟในหัวใจ ทำให้เขารู้สึกแปรปรวน ทำให้เขารู้สึกหวั่นไหว ทำให้เขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาในตอนนี้มีความสั่นคลอน มีความไม่มั่นคง เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าคุณรักเขามากขนาดไหน แล้วก็คุณอยากมีเขาต่อไปในชีวิตหรือเปล่า เขาเป็นคนในอนาคต หรือว่าคุณอยากมีอนาคตร่วมกันกับเขาไหม ตอนนี้เขาอยู่ในสถานการณ์หรือว่าอารมณ์ความรู้สึกของความไม่มั่นคงในความสัมพันธ์กับคุณนั่นเองนะคะ